สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ หวังว่าจะไม่คิดถึงกันมากเกินไปนะจ๊ะ เพื่อนแพทย์คิดถึงทุกทุกคนเช่นกันนะคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอก เป็นข่าวดีที่ อืม เป็นส่วนตัวส่วนตัวมากๆ แต่ว่าจะแชร์ให้กับเพื่อนๆ เพราะว่ารู้ว่าหลายๆคนก็เป็นเพื่อน channel นี้เป็นเพื่อนแพทแล้วนะคะ แพทเพิ่งรู้เหมือนกันเพิ่งเพิ่ง find out ไม่นานมานี้เองนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วเนาะว่าแพทอะกำลังจะมีน้องอีกคนนึง <laughs> ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้ยังยังยังค่อนข้างจะ early ยังค่อนข้างจะเพิ่งเริ่มเนาะก็ก็ตื่นเต้นแต่ว่าอยากจะมาบอกให้เพื่อนๆรับรู้ อยากจะให้แบบว่าแชร์ good news นะคะ ให้ทุกคนทราบด้วยเนาะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆวันนี้แพทจะใช้ไพ่ของอาจารย์นิรินทร์นะคะ Wizard Tarot ตัวนี้เป็นตัวอ่านให้นะ เพราะว่าคิดว่าคิดว่าไพ่นี้จะจะค่อนข้างแรงในช่วงนี้ เดือน ตุลาคม เดือนตุลาเดือนนี้นี่แบบมีการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานเยอะมากๆนะคะ บางคนเนี่ยคือจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต อย่างเช่นแพทอย่างนี้ไง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลย ก็ก็ก็เป็นได้นะ ช่วงนี้ลองลองลองดูเช็คดวงชะตาดูดีๆนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายทีเดียวนะ ลืมที่จะพูดถึงไม่ได้คือ วันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนี้ ก่อนสิ้นเดือนตุลานะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด วันฮาโลวีนพอดีเลยเพื่อน จำง่ายๆเลยนะคะ ใครสนใจจุดเทียนมหามงคลต้องรีบติดต่อเข้ามาก่อนวันฮาโลวีนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นวันดีไง มันเป็นวันที่ค่อนข้างขลัง มันเป็นวันที่ค่อนข้างแรง เรียกอย่างนี้แล้วกันนะ ค่อนข้างแรงเราก็เลยต้องมีการจุดเทียนมหามงคลในวันนั้นนะคะ แล้วถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะ แล้วถ้าใครชอบของแรงของดีก็มีสองอย่างที่จะติดตัวได้เลยก็คือ น้ำมันว่านดอกทองสำหรับความรัก หนุนดวงความรักให้ดีขึ้นให้งดงามขึ้น ดูตัวว่านดอกทองสิเพื่อนๆ เห็นไหม เราจัดแบบเต็มพิกัดเลยนะ เนี่ย แล้วอันนี้อีกอันคือตัวเครือเขาหลง เครือเขาหลงเนี่ยไม่ได้หามาง่ายๆ แพทเพิ่งทราบ โอ้โห ประวงประวัติกันมาเนี่ยนะ สามารถไป Google ได้เลยนะคะ ว่ามันมีจริงๆ แล้วก็ดีจริงๆ อันนี้เป็นตัวดึงเงินดึงทองนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครสนใจเนี่ย อันนี้ดึงความรัก ส่วนตัวนี้ดึงเงินทอง โชคลาภให้กับชีวิตเรา ใครอยากมีติดกระเป๋าไว้ต้องติดต่อกันเข้ามานะคะ แพทมีทั้งคู่แล้วก็ติดกระเป๋าทั้งคู่ วิธีใช้ง่ายมากๆ อันนี้อยากได้เงินทองวันนี้ <laughs> ก็ทาจริงๆเขาให้ทาตรงนี้ กลางหน้าผาก เห็นไหม ไม่ ไม่มีร่องรอย ไม่มีอะไร กลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ไทยนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ แพทใช้ประจำไม่มีการเป็นสิวขึ้น ขึ้นแพ้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมี ไม่มีแน่นอน อย่างที่ซื้อๆกันไปเนี่ยก็ติดใจแล้วก็กลับมาซื้อกันใหม่ เยอะแยะมากมายนี่เห็นไหมคะ ตัวว่านดอกทองนี่คือเราจัดให้เต็มเลย น้ำมันคือเต็มขวดเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย แล้วก็ถ้าใครเป็นสายน้ำหอมเหมือนแพทเนี่ยไม่ได้นะคะ ต้องมีน้ำหอมพระแม่ลักษมี ถูกมากๆ ราคาจับต้องได้มากๆ เพราะว่าแพทอยากให้ทุกคนได้มีติดกระเป๋าไว้ มีสองกลิ่นนะคะ กลิ่นมะลิและกลิ่นกุหลาบ หอมมากเช่นกัน ตัวนี้แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมค่าส่งแล้ว ถูกมากๆ สิบมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ ช่วยในเรื่องอะไร ช่วยเรื่องเมตตามหานิยมนะจ๊ะ ถ้าใครเนี่ยอะขอ ไหนๆก็ไหนๆละ อาฉีดเปิดๆไว้สักนิดนึง เผื่อเพื่อนจะหลงรักนะจ๊ะ ฉีดจิ๊ดเดียวเท่านั้นเองก่อนออกจากบ้านทุกๆวัน ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ โอเค วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ Wizard Tarot เนี่ยเขามีอะไรจะบอกเรา อืม ไปเกิดอะไรกันขึ้นมาเนี่ย สองคนนี้เนี่ย คู่กรณีของคุณ แพทมีความรู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่คบกันมาสักพักละ ไม่ใช่คู่ที่เพิ่งแบบเพิ่งมาเจอ เพิ่งมาเจอกัน มีการคบกันมาสักพัก มีการทะเลาะเบาะแว้งใหญ่ๆ ทะเลาะแบบตุมตาม ทะเลาะแบบหืม จัดเต็มจัดหนักกันไปนะคะ มีปากเสียงแน่นอน มีปากเสียง มีการพูดไม่ดีใส่กัน มีการแบบ มีความอึดอัดให้กับกันเนี่ย อุ๊ย คนนี้เขาเหมือนเจ้ากรรมนายเวรในชีวิตคุณเลยเนาะ คนเนี้ย คุณมาเจอเขา เขามาเจอคุณ เพราะมีกรรมทั้งดีและไม่ดีด้วยกันนะคะ เนี่ยไพ่ไพ่เวรกรรม โอ้โห นี่ไงมันใช่แน่นอน คู่เนี้ยคือบางคู่ สำหรับบางคู่บางคนจะเป็นคู่ที่วนเวียนเวียนวน คือเลิกแล้วก็ไม่เลิกจริง เลิกแล้วก็กลับมาอีก โอ้ย คาราคาซังแบบ เออ ดองเค็ม ดองอิ่ม แบบ อะไรนะ อะไรแช่อิ่ม อะไรแล้วเนี่ย คุณจริงๆ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่สามารถหาเงินได้ด้วยตัวเอง ทำอะไรได้หลายๆอย่างเพื่อตัว ด้วยตัวเองเลยนะ เผลอๆนี่คือเก่ง เก่งกว่าเขาอีกด้วยซ้ำ เปลี่ยนเพศกันได้เลยนะคะ สลับเพศกันได้เลย แพทมีความรู้สึกว่าคุณกับคู่กรณี แพทจะใช้คำนี้ เพราะว่าแพทจะไม่อยากใช้แบบ ผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถ แต่มาแพ้เรื่องเดียว เรื่องเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากรรม คู่นี้คาราคาซังล้านเปอร์เซ็นต์ จะออกก็ออกไม่ได้ จะไปก็ไปไม่ได้ ยังต้องมีเขาอยู่ คือเหมือนกับพอคุณจะวิ่งไป เขาก็วิ่งตามเนี่ย เขา เขา เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ ทั้งๆที่ทะเลาะกับคุณ มีปัญหากับคุณ มีอะไรมากมายเนี่ย แต่เขาไม่ได้ไปไหนจากชีวิตคุณเลย เขายังอยู่ในชีวิตคุณ เดี๋ยวพอพูดไม่ดีสักพัก อ่ะ เดี๋ยวกลับมาพูดดี อ้าว กลับมาพูดกันอีกแล้ว อ่ะ คุณใจอ่อนอีกแล้ว เนี่ย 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 เป็น เป็นพลังงานอย่างนี้แน่นอน เป็นการแบบ เดี๋ยวเขาจะเข้าหาคุณเนี่ย จากที่เงียบๆไปนานๆเนี่ย บางคนบางคู่เนี่ยเงียบกันไปพักใหญ่เลยนะ เงียบกันไประดับแบบอาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ อัพ เป็นเดือนก็มีอะ เดี๋ยวเขาจะมาพูดดี เขา เดี๋ยวเขาจะมาแบบให้กำลังใจ หรือว่ามอบอะไรดีๆให้อะไรอย่างเงี้ย แบบ เออ เขาจะมีบางคนบางคู่อยู่เป็นคู่ต่างประเทศสายฝอ หรือว่าคนไทยในต่างประเทศได้นะคะ เป็นคู่ที่ไกลกันได้ เขาจะทำให้คุณแบบหนักใจอยู่เสมอๆ ถ้าคุณนอนไม่หลับเนี่ย ก็เพราะเรื่องเขาเนี่ยแหละ เรื่องอื่นไม่มีเลยนะ คุณชนะมาตลอด คุณมาแพ้เรื่องเดียวเรื่องนี้ เออ เรื่องคนของคุณเนี่ย อื้อหือ มันเป็นเดวิลอะ มันตัดกันยากจังเลยอะค่ะ ถ้าคุณบอกว่าจะตัดได้ไหมอะไรเนี่ย แพทบอกเลยนะ ยากมากๆ พอสักพักคุณตัดไปสักพัก โอ้ เหมือนจะแฮปปี้ดีใจ เดี๋ยวกลับมาอีกแหละ มา แล้วกลับมาแปลกๆนะ คนคนนี้นั่น คือ <laughs> แทบจะไม่ต้องดูไพ่ไปหยิบขึ้นมาแบบบอกมาเลยอะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขา เขาไม่ไปไหนอะ เหมือนกับว่าทะเลาะกันแล้วก็ไปยืนอยู่หน้า ไปบึ้งบึ้งตึงตึงยืนอยู่หน้าบ้านเท่านั้นเอง ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปไกลอะค่ะ เขายังจะแบบอยากติดต่อกับคุณเนี่ย มีพลังงานของการติดต่อกับคุณมากมายเลยทีเดียว เผลอๆเอามาให้ตังค์ด้วยนะ ให้ตังค์ให้เปย์ ตอนนี้คุณไม่ตามเขาอะ ทำให้เขาเซ็งๆ ทำให้เขารู้สึก เอ๊ะ คุณไปมีใครคนใหม่หรือเปล่า คุณไปมีความรักใหม่หรือเปล่า ทำไมคุณเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ ทำไมคุณแข็งกร้าวกับเขาได้ ทำไมคุณถึง อืม ถึงแบบว่าตึงๆใส่เขาได้ หรือว่าจะเบื่อเขาแล้วจริงๆ เออ คนนี้ เออ เนี่ย คุณตึงใส่เขาแน่นอน เขาทักมาคุณก็เออเอออออละ เนี่ย ไม่ ไม่ได้อยากจะสนใจ ไม่ได้อยากจะพูดจะคุยละ อืม คุณเองอะ อยากไปหาบางคนนะคะ บางคนบางคู่อยากจะไปหาชีวิตที่ดีกว่า อยากจะไป หาคนอื่นที่ดีกว่า หาชีวิตที่ดีกว่า หา หา passion ใหม่ๆ หาเปลวไฟใหม่ๆ เผลอเผลอ เผลอเผลอมี passion กับคนใหม่ไปแล้ว คนใหม่ของคุณเนี่ยมีโอกาสเป็นสายเปย์ได้ด้วยนะ อืม มีคนสายเปย์กำลังจะเข้ามา ถ้ายังไม่เข้ามาแล้ว มีโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณนะเนี่ย อุ๊ย แอบน่ากลัวนะเนี่ย โอ้โห พอคนใหม่เข้ามา คนเก่าก็ไม่ยอมอ่ะ บอกได้เลย ไอ้นี่เขาก็สู้อ่ะ คนเก่าเขาก็สู้อ่ะ คนเก่าเขาไม่ยอมจริงๆนะ ให้คุณไปมีคนใหม่ เขาสู้นะ เขาจะเอาความรักความสัมพันธ์ ความผูกพันเก่าๆ ที่เขาเคยมี เขารู้จักคุณดีนะ คนคนนี้ เขาจะเอาตรงนี้เข้าสู้ เขาจะไม่ยอมให้คุณไปมีคนใหม่ เพราะเขาคือเจ้ากรรมนายเวร เขาคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณไงคะ โอ้ย เขาเป็นพลังงานแบบเด็กดื้อนะ เขาเป็นพลังงานที่สู้ ถ้าเขาสู้เขาคิดว่าเขาจะชนะ ถ้าเขาสู้ที่จะเข้ามาในชีวิตกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้เนี่ย เขาคิดว่าเขาชนะ คนนี้มั่นหน้า มีพลังงานของความเป็นเด็กได้ อาจจะแก่แบบสุดๆแล้ว แต่ว่านิสัยเหมือนเด็ก ดื้อเหมือนเด็ก อะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ย โอ้ยเขา แต่พอเขากลับมาเนี่ย คุณจะเบื่อ จะเซ็ง และจะงงกับตัวเองว่าคุณจะเอายังไงกันแน่ คุณจะไปกับคนใหม่ หรือคุณจะไปกับคนเก่า อะไรกันคะ ตายแล้ว เขาจะเอาชนะกันทั้งคู่ อื้อหือ ฟาดฟันกันเลย ทั้งคนเก่าคนใหม่ฟาดกันเลยนะเนี่ย มีโอกาสมากๆที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ แล้วคนใหม่เป็นคนที่มี passion ในตัวคุณสูงด้วยเช่นกัน เป็นคนที่ ถ้าเขารักแล้วเขารักจริงอ่ะ เออ เนี่ย ดูสิ แต่คุณอยากจะเป็นแบบว่า อยู่ คุณกลับอยากจะเป็น The Fool นะ อยากจะมีอิสระในตัวเอง คุณเหนื่อย คุณเริ่มไม่ไว้ใจคนแล้วอ่ะ คุณเริ่มไม่ไว้ใจคนที่เข้ามา คุณอยากรู้สึกว่า เออ ฉันมีอิสระ ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ไหม หรือว่าคุณโฟกัสเรื่องการหางานละ อยากหางาน อยากหาเงินใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย อยากโฟกัสตรงนั้นมากกว่าหรือเปล่า แพทมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ โอ้โห เนี่ย เนี่ย สองคนนี้เขาไม่เบาอ่ะ ทั้งคู่อะค่ะ บางคนสายเปย์ บางคนแบบว่าเธอเปย์หนัก ฉันเปย์หนักกว่า อะไรอย่างงี้ก็เป็นได้นะ เอาสู้กันเข้าไป บอกเลยพลังงานวันนี้สนุกมาก เพราะว่าคนเก่าก็สู้ คนใหม่ก็มา แต่คุณกลับอยากไปหาเงิน หารายได้คุณเรื่องคิดเรื่องปากท้องมากกว่าแล้วล่ะตอนเนี้ยนะ อ่ะสรุปแล้วจะยังไงกันเนี่ย ตายแล้วไม่ใช่คุณเททิ้งทั้งคู่นะ ไม่ไม่ไม่แพทมีความรู้สึกว่าคุณจะเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง จะเลือก way ที่ดีที่สุด จะ balance ตัวเองได้ จะเลือกได้ จะเลือกคนที่ดีให้กับตัวเองได้ด้วยค่ะ นะ โอเคเพื่อน เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะจ๊ะ บอกมาหน่อยนะว่าชอบชอบคลิปยาวๆ หรือชอบคลิปสั้นๆ นะจ๊ะ บอกกันข้างมาข้างล่างเยอะๆนะจ๊ะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ แพทยินดีมากๆ แอดไลน์กันเข้ามาเยอะๆเลยสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆ See you ค่ะ บ๊ายบายค่ะ